วัย สี่สิบ ทำไมต้องคุมสิ่งนี้ ฟังให้จบนะคะ คุณจะได้เอาเรื่องนี้ไปไว้ดูแลตัวเอง พออายุเข้าเลขสี่ ทำไมพุงยื่น หิวง่าย น้ำหนักขึ้นเร็ว คำตอบคืออินซูลินค่ะ พอเราอายุเกิน สี่สิบ ร่างกายเราจะดื้ออินซูลินแบบเงียบๆ แม้จะกินน้อยแต่ร่างกายเก็บพลังงานไว้ที่ พุง อินซูลินสูงคือโหมดเก็บไขมัน หิวบ่อยเพราะเซลล์ไม่ได้รับพลังงาน เผาผลาญก็พัง แม้กินคลีน น้ำหนักก็ไม่ลง มีงานวิจัยบอกว่าอินซูลินสูงเรื้อรังเนี่ยเสี่ยงเบาหวาน ความดัน สมองเสื่อมแบบที่ไม่รู้ตัวค่ะ ถ้าคุณอายุ สี่สิบ แล้วอยากลดพุงอย่างปลอดภัย ต้องเริ่มที่การคุมอินซูลิน ไม่ใช่แค่การคุมน้ำตาล ตัวยูนิมาเต้นะ ตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยลดหิว เพิ่มโดพามีนไม่เครียด ส่วนตัว Balance หรือ Bios S จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ไม่ทำให้อินซูลินพุ่ง ถ้าอยากรู้วิธีกินให้เหมาะกับวัย สี่สิบ คอมเมนต์คำว่าพุงนะคะ แล้วเดี๋ยวแจงทักหาค่ะ